สวัสดีผู้ที่ติดตามผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับกับช่องนี้ช่องทุกวันคือโอกาส อย่าลืมครับถ้าชอบคลิปของผมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขมงคลของฝั่งฮานอยหรือเลขมงคลของฝั่งลาวนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก่อนจะเข้าไปเนื้อหาของเลขมงคลลาววันนี้นะครับขอฝากคำย้ำเตือนไว้ก่อนเหมือนเดิมว่ารับชมเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อหาเลขมงคลเพื่อเปิดโอกาสในแต่ละวันที่เข้ามาตามสมชื่อช่องผมนะครับเพราะว่าตัวเลขทั้งหมดนี้เป็นตัวเลขมงคลนะครับไม่มีการแจกสูตรให้นะครับและที่สำคัญผมขอย้ำเลยคือผมไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ที่จะมาคลิปนี้ที่จะมาบอกหรือจะมาวิเคราะห์มันจะเป็นเลขมงคลของลาวของลาวนะครับซึ่งครั้งก่อนเมื่อวันศุกร์ผมให้ไว้ก็วันที่ยี่สิบผลก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับลาวลาวปกตินะครับวันนั้นวันศุกร์เนี่ยจะมีทั้งลาวปกติแล้วก็ซุปเปอร์ซุปเปอร์จะมีทุกวันอยู่แล้วนะครับผลเนี่ยออกมาเนี่ยหนึ่งศูนย์หนึ่งเรามาดูเลขเน่ากันก่อนนะครับคลิปนี้ลาวเลขเน่านะครับดูทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เรามาดูกันก่อนหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยชัดเจนเลยครับหนึ่งศูนย์หนึ่งหน่วยสิบแล้วก็ร้อยชัดเจนส่วนเลขมงคลผมมาเต็มๆก่อนเลยคือหนึ่งนะซึ่งผมไปจับถูกจุดก็คือหนึ่ง สองเต็มๆเลยเต็มๆนะสำหรับลาวคนที่มักตามลาวอยู่แล้วนะครับมักจะเอาเลขมงคลผมไปทำการเ, เสี่ยงดวงมงคลเนี่ยผมถือว่าตัวนี้มาเต็มเต็มสองตัวล่างนะถัดมาถ้าใคร อยากจะลองจับไปจับใส่กับซุปเปอร์สำหรับวันนี้ก็น่าจะผิดพลาดอยู่พอสมควรอย่างหลักหน่วยนะเข้าอยู่นะแต่สิบกับร้อยเนี่ยพลาดหมดเลยมาเต็มๆซึ่งโอ้โหออกศูนย์ศูนย์สามนี่เป็นอะไรที่คำนวณดูยากมากนะครับถัดออกมาล่างเจ็ดสิบผมมีความคาดการไว้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีสอง เจ็ดและแปดอย่างที่วางไว้นะซึ่งมีเจ็ดแต่พลาดตรงที่ดันไปจับกับศูนย์ไม่จับกับหนึ่งที่ผมเล็งไว้นะครับผิดพลาดตรงนี้หน่อยนึงก็อย่างไรก็ตามก็ยังมีสำหรับปกติให้ได้เห็นอยู่ไม่รอช้าไม่รอช้าเราไปดูวันจันทร์วันนี้ครับวิเคราะห์เลขมงคลของวันที่ยี่สิบสามมงคลลาว เราเข้ากันมาต่อเนื่องเยอะพอสมควรนะครับ อย่างครั้งก่อนก็รู้สึกจะเข้าไปเต็มๆพอสมควรเลย เดี๋ยวเรามาดูถัดมาเลขมงคลกันก่อน วิเคราะห์ เหมือนเคยครับ วิเคราะห์ เลข มงคล ลาวครับ ยี่สิบสาม ศูนย์ห้า สองห้าหกห้า ถ้าวันไหนลาวเอ่อไม่มีการประกาศผลยังไงก็จับตรงนี้เถิบไปได้นะครับ บอกก่อนว่าเถิบไปได้นะอืมเพราะว่า ทั้งหมดมันคือเลขมงคลที่ที่ที่จะเกิดขึ้นในรอบถัดไปอยู่แล้วอยู่แล้วเลยนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเลขมงคลที่ผมเล็งไว้ อ๋ออันนี้จะเป็นลักษณะของเลขมงเลขเลขนอกก่อน เลขนอกแล้วก็จะมีหลักหน่วย แล้วก็หลักสิบ แล้วก็หลักร้อย แล้วก็ผมจะ ตีเป็นวงกลม แล้วก็ แบ่งอย่างนี้ไว้ นะ เรามาดูเลขเน่าก่อนเลขเน่าผมให้ สามครับรอบนี้ และผมเชื่อในเรื่องของเลขทรงจะออกต่ำไว้ก่อน เพราะฉะนั้นผมใส่หนึ่งครับใส่สองและใส่ศูนย์ ใส่หนึ่งใส่สองและใส่ศูนย์ กดต่ำเป็นเลขมงคลไว้ก่อนแต่จับคู่ผมจะไปเน้นจับคู่ ในทิศทางของ เลขสูงห้อยท้ายนะครับ มันก็ออกจะออกมาได้เรียงเลยผมเล็งไว้อย่างนี้หนึ่ง เจ็ด นะครับ สอง เจ็ดแล้วก็ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด สอง แปดแล้วก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้าแล้วก็ศูนย์ เก้า อย่างเช่นเคยมีปกติกับ ซุปเปอร์ นะ อืม แคปไว้นะครับไปเรียกมงคลลาวดูเป็นแนวทาง นะแต่แนวทางผมก็ ก็เข้าบ่อยๆนะเป็นเลขมงคลเห็นได้ชัดกันอยู่บ่อยๆดูคลิปย้อนหลังได้ นะครับแคปเก็บไว้ครับยังไงก็ตามขอให้เกิดความมงคลกับคนที่ดูคลิปนี้นะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับขอให้ทุกๆวันที่คุณ ได้ลืมตาในวันใหม่ๆมาเนี่ยให้มันเป็นวันที่มีโอกาส เข้ามาถ้าเราไม่เปิดโอกาสเลยยากครับ ที่จะได้โอกาสนั้น ยังไงก็ตามสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ